ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องๆหนูๆเด็กหลายคนที่ต้องมาสูญเสียแล้วก็จบชีวิตลง เพราะน้ำมือของคนชั่วคนบาปคนเลว นะเนี่ยฮะ ทำให้คนเสีย นะเสียใจกันจำนวนมากมายทีเดียว จริงๆเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยนะฮะส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในต่างประเทศนะฮะ เราจะเห็นนะ พฤติกรรมแบบนี้จะเกิดในต่างประเทศไม่คิดนะฮะ ว่าจะมาเกิดในเมืองพุทธ จะมาเกิดในประเทศไทยเพราะที่ผ่านมาเราไม่ค่อยได้มีลักษณะอย่างนี้นะแต่ ไปไปมามาเนี่ยหนักข้อขึ้นเรื่อยๆนะครับ นะเรามาดูเหตุการณ์ เนี่ยเอาเป็นว่าคร่าวๆนะครับเราผ่านมาเนี่ย4 ครั้งแล้วนะ4 ครั้งแล้วที่มีลักษณะแบบเนี้ย นะก็มีนะมีผู้ที่อยู่ในเครื่องแบบ ที่เป็นทั้งทหารเป็นทั้งตำรวจ จริงๆเป็นผู้ที่รักษากฎหมายเป็นผู้ที่ สร้างความสงบให้กับบ้านเมืองเป็นผู้ที่ดูแลความสงบสุข ซึ่งเป็นที่ไว้ใจของผู้คนอยู่แล้วนะครับ แต่ความไว้ใจนั้นเนี่ยนับวันจะลดน้อยถอยลงเพราะว่ามีบางคน เป็นเหมือนนะเป็นเหมือน สิ่ง นะสิ่งชั่วร้ายที่ไปแอบแฝงอยู่นะครับ ครั้งแรกที่เราได้ยินเรื่องแบบนี้ ตอนนั้นนะครับมีเหตุทหารเขาเรียกว่าทหารคลั่ง นะกราดยิงที่โคราชนะ ตอนนั้นเราเสียชีวิตไปทั้งหมด31ศพ อันนั้นถือว่า เป็นข่าวใหญ่ทีเดียว แล้วต่อมาก็มีทหารคลั่งอีก นะกราดยิงโรงพยาบาลสนามเสียชีวิตไป2ศพ แล้วต่อมาก็มีทหารคลั่งอีก กราดยิงค่ายทหารเสียชีวิต2ศพ แล้ว ล่าสุดนะ ล่าสุด ก็มี ตำรวจ คลั่ง กราดยิงศูนย์เด็กเล็กเสียชีวิตอีก35ศพฮะ โอ้โห แต่ตรงนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับตำรวจเขาด้วยเพราะอะไรฮะ ที่ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาเพราะว่าตำรวจนายนี้เนี่ย โดนออกจากราชการแล้ว ด้วยข้อหาที่ นะเกี่ยวกับยาเสพติด แล้วเขาก็ให้ออกจากราชการ แต่สิ่งที่ ตำรวจท่านนี้ซึ่งเป็นอดีตเนี่ย มาทำเนี่ยโดยที่นะพกปืนไปไหนมาไหนแบบสะดวกสบายแบบนี้เนี่ยนะครับแล้วก็เที่ยวไปกราดยิงแบบนี้แล้วก็มีผู้สูญเสียชีวิตแบบนี้เนี่ยเราต้องมานะทบทวน แล้วก็ขบคิดกันว่าเราจะปล่อยให้ สิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่อย่างนี้เหรอครับ แล้วเราจะเห็นนะครับนับวันเนี่ย ความรุนแรงจะเกิดขึ้นถี่และบ่อยขึ้น เราจะเห็น คนที่ไป นะยกพวกยิงกันอย่างนี้ฮะ เราไม่เคยเห็นนะครับที่ผ่านมาไม่เคยเห็น นะคนที่ ทำงานเกี่ยวกับโรงน้ำแข็งนะที่เป็นข่าวไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ทำงานเกี่ยวกับโรงน้ำแข็งยกพวก ยิงกันนะ คนไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ ยกพวกยิงกันครับไอ้นี่ประเทศไทยเหรอครับทุกวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยครับนี่ ส่วนหนึ่งเราก็ต้องบอกนะครับว่าการปลูกฝังเรื่องการรุนแรงเนี่ย ผมบอกว่าถ้าเราไม่มีการพิจารณาและทบทวนนะครับ โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองท่านต้องพิจารณาทบทวนการใช้คำพูด การใช้วาจาที่ก้าวร้าวรุนแรงซึ่งเป็นเหมือนสารตั้งต้นนะครับ การใช้วาจาที่รุนแรงการพูดการจาที่ รุนแรง มันเป็นสารตั้งต้นของ พื้นฐานของผู้คนในสังคมนะฮะอันนี้เราต้องยอมรับกันนะ ถ้าเราจะแก้ปัญหาเราต้องแก้ที่ต้นตอนะครับ เราไม่ได้ไปแก้กันที่ปลายเหตุนะ ผมกำลังพูดถึงต้นตอของความรุนแรงมันเกิดจากอะไรฮะ มันเกิดจากการเพาะบ่ม ทางด้านการพูดการจาการด่าการว่า ผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆเราจะเห็นนะครับว่าทุกวันนี้เนี่ย เปรียบเสมือนสารตั้งต้นความรุนแรงทั้งนั้นนะครับสื่อเองก็ต้องตระหนักนะครับ ผมว่าสื่อเองก็ต้องตระหนักนะครับว่าคุณกำลังเป็นสารตั้งต้นความรุนแรงนะครับ ท่านเห็นไหมครับว่า เอาคนไปโต้แย้งกัน แล้วก็คุมกันไม่อยู่มีการด่าว่ากันต่อยกันออกรายการฮะ ถึงคลิปสดจะไม่ออกคลิปหลุดก็ออก นี่คือสารตั้งต้นความรุนแรงทั้งนั้นนะครับ ท่านอย่ามาบอกว่าไปโทษนะโทษองค์กรนู้นองค์กรนี้ ท่านต้องโทษนะครับนะต้องโทษสารตั้งต้นที่ทุกคนทำกันอยู่นี่ นี่คือสารตั้งต้นนะครับ ท่านปล่อยให้คนวาจาหยาบคายมาจัดรายการด่ากันไปด่ากันมา แล้วก็ทำอย่างนี้อย่างต่อเนื่องนะครับในสื่อต่างๆท่านก็เห็น นั้นเราก็ต้องยอมรับถ้าเกิดความรุนแรงอะไรขึ้นเนี่ยนะครับเพราะนะเรากันเองที่ ท่านกำลัง สนับสนุนฮะ ท่านกำลังเป็นผู้หนึ่งที่สนับสนุนความรุนแรงฮะ ท่านเห็นอะไรความรุนแรงในสังคมท่านแชร์ ท่านไลค์ ท่านสนับสนุนด่าทอท่านเข้าไปแสดงความคิดเห็นด่าทอให้คนสองกลุ่มเนี่ยในสังคมจริงๆคนในสังคมเราทะเลาะกันมานานแล้วนะครับ ท่านจะเห็นว่าคนในสังคมเราเนี่ยทะเลาะกันมานานแล้วนะครับไม่ใช่เพิ่งมาทะเลาะกันนะครับ แตกแยกกันมานานแล้วแล้วการปองดองก็ไม่เกิดขึ้น ท่านก็ไม่เห็นการปองดองที่เกิดขึ้นนะครับก็ยังแตกแยกกันอยู่ แล้วผู้หลักผู้ใหญ่ก็เอาประเด็นการแตกแยกมาเพื่อจะทำให้ตัวเองดำรงอยู่แล้วดำรงอยู่รอดปลอดภัย นี่พวกนี้คือสารตั้งต้นทั้งนั้นนะครับ ผมบอกว่าถ้าเราไม่ทำกันเนี่ย เราไม่เอาสารตั้งต้นมาทำกันมันจะไม่เกิดเหตุปัญหาไอ้นี่ไม่ใช่ปัญหา นะสุดท้ายผมจะบอกให้ท่านฮะ ผมจะบอกกับทุกท่านว่าท่านต้องระมัดระวังตัว ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายแน่นอนฮะ เพราะเท่าที่เห็นเนี่ยนะครับมันหลายครั้งมาแล้วฮะ แล้วก็ยังไม่ได้มีการแก้ปัญหาที่ตรงจุดได้สักทีฮะ แล้วครั้งนี้ถือว่า ทำลายความน่าเชื่อถือของประเทศไทยมากมาย ตรงนี้เราต้องมาทบทวนนะครับ เพราะข่าวนี้ออกไปทั่วโลก เขาประณามเขาพูดถึง ซึ่งประเทศเราเนี่ยแต่ดั้งแต่เดิมเป็นสยามเมืองยิ้ม ตอนนี้เราเป็นอะไรครับข่าวไปทั่วโลกนะครับ ไอ้นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะครับ แล้วเราจะมาบอกว่าคนที่เขาฆ่าเนี่ยเขาตายเขาเสียชีวิตตกตามกันไปแล้วจบ มันไม่จบนะครับ